I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดต Meitu สองพันยี่สิบ นะครับ มีเพื่อนๆขอมาว่า สองพันยี่สิบ ทำหรือยัง เออ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ มันเพิ่งอัปเดตเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะใหม่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันแบบช้าๆชัดๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ทนดูเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยนะ ผมอ่าน Meitu มาตลอดเลยนะครับเปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอหน้า interface หน้าแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับนี่ ด้านบนก็เป็นเหมือนแบบเหมือนสารบัญนะเหมือนแบบคีย์ลัดนะครับ เวลาเราจะเข้าเอ่อไปใช้ฟิลเตอร์ตัวไหน หรือว่ามีอะไรใหม่ๆมา เขาก็จะมาโฆษณาตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาไล่เมนูเอานะครับ ด้านบนไม่มีอะไรนะ มีเป็น store กับหน้าโปรไฟล์เรานะครับ ผ่านได้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มจากตัดต่อรูปภาพกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะตัดต่อรูปภาพผมจะกดไป มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็พื้นฐานนะครับ เอารูปมาตัดต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรูปมาสักหนึ่งรูปนะครับ เอารูปนี้ก็แล้วกัน ผมแต่งมาแล้วแหละ อย่างเงี้ย มันก็จะมีคำสั่งด้านล่างนะครับ ไล่มาด้านล่างเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นโฆษณานะครับ ปิดไปเลยก็ได้เนี่ย เออ ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคำสั่งแก้ไขของเขาก่อน เขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมองดูนะ บางอันมันก็จะเหมือนกับแอปแต่งรูปทั่วไป อย่างเช่นอุ๊ย รูปนี้มันไม่ได้ ผมขออนุญาตเปลี่ยนรูป เพราะว่ามันต้องเห็นหน้านะครับ บางทีมันมีคำสั่งพวกหน้าใสหน้าเนียนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรูปก่อนนะครับ อ่ะ พีชีพด้วยรูปผมที่หน้าเละๆเทะๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูดูหน้าแบบอุบาทมากนะครับ อ่ะ โอเค อัตโนมัติ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ใส่เลย เอาสุดเลยเด็ดสุดเลย โอ้โห นะครับ อันนี้กดด้านบน before after นะครับ อ่ะ อันนี้มันก็จะเป็น เป็นโหมดอยู่แล้ว มันจะถูกเลือกมาอัตโนมัติว่าเอาโหมดบุคคลนะครับ ถ้าลองเปลี่ยนดูนะ เป็นสัตว์เลี้ยง อ่ะฮะ เราเป็นสัตว์เลี้ยงซะแล้ว ปุ๊บ เห็นไหม หน้ามันก็จะไม่ได้ ไม่ได้เนียนเหมือนแบบคนไงเออเพราะฉะนั้นนะครับ เลือกเอานะครับ หรือว่าอัตโนมัติ โอ้โห ต้องบุคคลเท่านั้นครับ เนี่ย ถึงบุคคลเท่านั้นถึงจะใส่นะครับ โอเค ผ่านนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆไล่เลือกเอานะ ผมพยายามไปช้าๆ คลิป อ่ะ ต่อมาแก้ไขนะครับ แก้ไขตัวนี้ด้านล่างกดเข้าไป มีอะไรบ้าง มีสัดส่วนนะครับ ให้เราเลือก เพื่อนๆทำในแพลตฟอร์มไหน ก็เลือกแพลตฟอร์มนั้นนะครับแพลตฟอร์มสัดส่วนเท่าไหร่ก็เอาสัดส่วนนั้น อย่างเช่น หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือส่วนใหญ่จะใช้เป็น Facebook ไอ จี นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แบบนี้ ก็ก๊อปเอา ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หรือหมุนองศานะครับ ผมไล่จากข้างล่างเลยนะ ก็จะเป็นคำสั่งหมุน หมุน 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 สลับซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับ อ่า อันนี้ไปลองใช้ดูนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานของแอปแต่งรูปอยู่แล้ว ต่อมานะครับ แก้ไขอันที่สามนะ ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า perspective นะครับ ที่แบบเนี่ยปรับยืดยืด อันนี้จะใช้กับวิวทิวทัศน์นะครับ เวลาเลนเรามันกว้างหรือมันไม่กว้าง เวลามันถ่ายมา เราจะปรับตึกราบ้านช่องให้มันยืดขึ้นยืดลงให้มันแบบสมดุลสัดส่วนสมดุลนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะ ผมผ่านนะครับ ถ้าใครโอเคก็กดถูก แต่ว่าผมผ่านผมปิดไป จะได้เด้งกลับมาหน้าเดิม ต่อมานะครับ ปรับปรุงฮะ ปรับปรุง ปรับปรุงอันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ เนี่ยดูสิ ไฟอาจจะอัจฉริยะนะครับ มันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตบางตัว อ๋อ เพิ่มแสงนั่นเองนะครับ โห ไม่เอาดีกว่า กดเพิ่มได้ แค่นี้เองนะครับ ต่อมาความสว่าง อ่า พวกนี้นะครับ เป็นการปรับเอง ปรับละเอียดนะครับ เราสามารถไถขึ้นไถลงเอาตามใจเราเลยนะครับ เนี่ย ได้หมดนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ผมไม่อยู่กับมันนานนะ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเฟดแบบเนี้ย เวลาผมแต่งรูปผมจะชอบเฟดแบบนี้ให้มันแบบ เออ มันสวยในสายตาผมอะ <laughs> ผม คนอื่นไม่รู้สวยป่ะนะ อ่ะ ด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะมีแสงสีรายละเอียด อ่ะ เดี๋ยวลองไปที่สีนะครับ เมื่อกี้ไปแสงละ สี ก็คล้ายๆกันครับ ปรับละเอียด ปรับละเอียด หลาย มันน่าจะเป็นโหมด เวลาเราจะคุมโทน หรือว่าเราจะปรับรูปแบบนี้ก็ประมาณนี้ เลือกเอา เลือกปรับเองนะครับ เนี่ย อมสีไหน อมชมพู อมฟ้านะครับ หรือว่าเงาก็ได้ เงาจะเขียวเงี้ย เอาเงาชมพูเงา ฟืบ เห็นไหม ตรงผมมันจะออก อ่า เงามันจะเป็นสีชมพูนิดๆ อ่ะ จบนะ ตรงนี้ แล้วก็รายละเอียดมีไหม ก็ ก็มีอีกนะครับ เนี่ย เลือกเอานะครับ อย่างเนี้ย ก็คือทักษะอะไรพวกนี้ก็เพื่อนๆน่าจะต้องมีอยู่แล้วเนาะ จากการที่เราเล่นแอปแต่งรูปมาเยอะๆนะ คล้ายๆกันนะครับ ผมผ่านนะ ปิดไป ต่อมา ฟิลเตอร์นะครับ อันนี้น่าจะรู้ดีนะครับ ก็คือ <laughs> ฟิลเตอร์สำเร็จรูปนะครับ ไม่ต้องไปปรับนะครับ เราเลือกเอา มีเยอะนะครับ ก็จะมีเขาแบ่งโหมดมาให้ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงด้านบนเนี่ย แบ่งโหมดมา ก็เลือกอ่ะ เลือกสักอัน อย่างเงี้ย เลือกเสร็จแล้วก็ปรับ ความเข้มของฟิลเตอร์ได้นะครับ ลดได้นะครับ หรือไอ้ตรงนี้มีอะไร อันนี้ อ๋อ มันปรับได้สองแบบ อันนี้คือปรับเปอร์เซ็นต์ของฟิลเตอร์ใช่ป่ะ ข้างๆกันก็ปรับเปอร์เซ็นต์ของความสวยงามของหน้าตานะครับ อืม ผมดูไม่ออกนะ อ่ะ ประมาณนี้ เลือกจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะไถๆตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็ไปเหมือนกัน จัดการนี่คืออะไรครับ อ๋อ เหมือน เหมือนโชว์ว่าฟิลเตอร์เราเอาอันไหนมาบ้างไง เนี่ย มันสามารถเพิ่มได้นะครับ ก็คือกด store ผมน่าจะจะกด store นี่นี่ก็จะมีฟิลเตอร์แจกเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีจะใช้กดเข้าไปใช่ไหมเดี๋ยวนะ กดเข้าไป อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมา คือมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่ารูปตัวอย่างเนี่ยสวยๆนะครับ ดูสิเพื่อนๆ โห จริงๆมันอยู่ที่การถ่าย ถ้าเราถ่ายสวยๆมา แต่งนิดแต่งหน่อยมันก็สวยนะครับ อ่ะ ผมผ่านนะครับ หมดแล้วนะตรงนี้ หมดแล้ว ต่อมากรอบนะครับ ก็เลือกได้นะครับเนี่ย มีหลาย แต่ว่าเขาจะเป็นสัดส่วนของเขานะครับ มันไม่เหมือนสัดส่วนของเรา พอเราใช้ของเขาปุ๊บ มันจะเป็นสัดส่วนเขาแบบเนี้ย เออ มันไม่ปรับตามสัดส่วนภาพเรานะครับ หรือต่อมาโปสเตอร์ไปแล้ว ต่อไปเรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายก็เหมือนกัน เป็นกรอบแบบเนี่ย มันก็จัดให้สำเร็จรูปเออนี่น่ารักนะครับ อ่ะ ไม่ลงลึกนะ เพื่อนต้องกดเลือกเอา แฟนตาซีอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โห สุดยอดนะครับ โหลดเพิ่มเติมได้ที่ store เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป อ่า ผมผ่านนะจ๊ะ ต่อมา คัตเอาท์ เออ คัตเอาท์นี่ผมชอบมากนะครับ มันจะตัดเราให้เลยนะครับ ตัดตัวเราออกมา อย่างเงี้ย มันตัดให้แล้วนะครับ ทีนี้พอมันตัดปุ๊บ เราก็เลือกของเขาได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาที่แบบอย่างเงี้ย อ้าว นี่ตัดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ตัดแล้ว ตัดแล้ว เห็นไหม ตัวเราขาดเลยนะครับ เลือก เลือกได้นะครับ เลือก <laughs> เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หดได้นะครับ เออ แตะขยับขยายอะไรแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะมีนี่เป็นธีม มีเป็นฟิลเตอร์ก็มีนะครับ ฟิลเตอร์ก็คือปรับตัวเรานะครับ ต่อไปพื้นหลังนะครับ เราก็เลือกพื้นหลังของเขา หรือที่ผมชอบใช้จะเป็นพื้นหลังสีๆแบบนี้นะครับ เลือกเองนะครับ ปรับปุ๊บ อย่างเงี้ย เออ สวยแล้วนะ หรือลากเส้นนะครับ ก็จะมีให้เลือก ใส่เส้นแบบไหน ปรับสีแบบไหน ลองเล่นดูนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีสี่ตัวเลือกนะครับ อ่ะ ผมปิดไป ไม่บันทึกนะ อ่า ต่อมา โหเยอะเหมือนกันเนี่ย โมเสกนะครับ มันระบายได้นะครับเพื่อนๆ สมมุติเอา เออ ผมเลือกลองใช้ให้ดูแล้วกัน เป็นจุดๆๆแบบนี้แล้วกันนะ ทีนี้แปรงเราอ่ะ ก็จะเป็นจุดๆๆแบบนี้ที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ระบายแบบนี้ นี่ ระบาย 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 แล้วก็ระบาย เหลือตรงเราไว้นะครับ มันก็จะเหมือนแบบพื้นหลังเราจะเปลี่ยนไป แต่ว่า ตรงเนี้ยมันต้องปรับหัวแปรงเอานะครับ ตรงที่มันใกล้ๆตัวเราอะ เดี๋ยวมันไม่เนียนนะครับ ทำให้ดูอย่างเงี้ย จมูกผมหายไปเลยป่ะ <laughs> เออ แล้วก็มันสามารถลบได้ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย หัวแปรงนะครับ ระบาย มันก็เป็นการระบายแบบหัวแปรงแบบอื่น อ๋อ โทษที โทษที อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยม เลือกเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย อ่า อันนี้เลือกเป็นวงกลมแบบนี้ อ่า ระบายแบบไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แปรง อันนี้ใช้แปรงเอา อ่า โอเค นะครับ มัน เอ่อ อ้าว ชิบหายแล้ว แบ็กกลับไปสิ ขออีกที ขออีกที มันระบายกลับมายังไงนะครับ อ่า เลือกยางลบ นี่ยางลบตรงนี้ แล้วก็ระบายกลับ โอเค นะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ระบายเสร็จแล้วเลือก เลือกอันใหม่ได้ไหม หรือว่ามันเลือกแล้วเลือกเลย อ๋อ เลือกแล้วเลือกเลย มันก็จะเป็นอันใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีแบ่งหมวดหมู่ มาให้แล้วนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดเพิ่มเอานะครับ ลองดู ลองดูเนี่ย ลองเลือกเอานะครับ โอเค ผ่านนะจ๊ะ ต่อมาปากกาวิเศษนะครับ ก็เป็นหัวแปรงนะครับ เลือก เลือกขนาด เลือกสี ระบาย เขียน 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 เลือกโหมดนะครับ เขียน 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 เลือก เลือกได้ เลือกสโตได้ มีหลายหัวแปรงนะครับ อ่ะ เลือกเอานะครับ อันนี้ไม่น่างงเนาะ ก็แค่แปรง จะลบก็ยังลบ ลบ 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 จบนะครับ อ้าว ผมไม่เซฟสิ โอเค ต่อไป สติ๊กเกอร์ นะครับ โอ้โห ฟิลเตอร์เยอะมาก ผมเหนื่อยมากแล้วเนี่ย อ่ะ เลือกกรอบ ก็คือจะมีแบบ store ให้เลือกนะครับ ก็เข้าไปเลือกได้เลย เนี่ยเลือกตามโหมดก็ได้ แล้วก็เลือกมามันให้ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะอันไหนเลือกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมโหลดตัวนี้มานะครับ ผมชอบมาก อย่างเช่นพวกนี้ ใส่ดอกไม้ ใส่เครื่องหมายอย่างเงี้ย ใส่ตกใจอะไรเอ่ยแบบนี้ หดได้ Copy ได้ หมุนได้ สลับหน้าหลังได้นะครับ อ่ะ ลองเล่นดูนะ เนี่ย อย่างพวกเนี้ย เยอะแยะครับ เยอะแยะ อ่ะ ไม่ลงลึกนะ อย่ายังลบมียังลบเนี่ยลบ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 อ่าลบได้นะ โอเค ผ่าน ต่อมาเบลอร์ อันนี้เพิ่งสอนไปเลยเบลอร์ เบลอร์ก็จะมีเลือกเลือกการเบลอได้สามแบบนะครับ ตรงกลางเส้นแล้วก็ฉลาด ฉลาดอ่ะ ดีสุดมันตัดพื้นหลังให้แล้วนะครับ ตัดให้แล้ว แต่ว่ารูปนี้มันดูไม่ออกหรอก เพราะว่าพื้นหลังมันเป็นสีชมพูอยู่แล้วนะครับ สีเดียวนะครับ มันดูไม่ออกนะครับ มันต้องมี detail นะครับ มันถึงจะเห็นความเบลอนะครับ อ่ะ ผ่านจ้า ต่อมาภาพขยับ มันทำภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ อย่างเงี้ย อ๋อ อัพโหลด ต้องให้อัพโหลดขึ้น อ๋อ อย่างงี้ จุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ อัตโนมัติ อ๋อ อัตโนมัติฮะ ปึ๊บ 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 อ๋อ มีเยอะไหม เยอะมากนะครับ ปรับเองได้ด้วย ปรับเองคือ โอ้โห อันนี้เหมือนต้องลงลึกแล้ว เราจะต้อง mark จุดที่ให้เคลื่อนไหว แล้วก็ไม่ mark จุดที่ให้ไม่เคลื่อนไหวด้วยนะครับ งงนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมายุ่งหรอกนะครับ เดี๋ยวผมสอนแยกต่างหากนะครับ ผมเหมือนที่เคยสอนไว้แล้วด้วยนะครับ เอาฉลาดก็พอนะครับ ให้มันเป็นสำเร็จรูปไปนะครับ แอปมันควรจะง่ายแบบนี้ นี่ น่ารักนะครับ อ่ะ จบ ต่อมาปรับแต่งอันสุดท้าย ปรับแต่ง อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องของเมคอัพนะครับ นี่ อัตโนมัติไปเลย นี่หน้าผม หล่อใสจริงๆ โคตรหลอกลวงนะครับ เล็กน้อยเหรอเนี่ย นี่เล็กน้อยเนี่ย อ่ะ ปานกลางนี้ โอ้โห เอาระดับสูงดีกว่า ชัดเจน อือหือ ยังก็อยู่ในฝัน นี่เป็นเทพหรือเปล่าเนี่ย โอเค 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 เสร็จแล้วก็ถูกไปแล้วกันนะ ผมปิด อ่ะ หมดแล้วนะครับ อันแรก ถ้าจะเซฟก็ด้านบน บันทึกและแชร์นะครับ ย้อนกลับ โอ้โห เยอะมากนะครับ ต่อมาหมด อีกโหมดหนึ่ง รีทัชรูปเหมือน อ่า เมคอัพ นะครับ อ๋อ มันปรับละเอียดไง ปรับแยกนะครับเพื่อนๆ เนี่ย อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ไล่ดู ผมก็แต่งหน้าไม่เป็นนะ ผมผู้ชายอ่ะ ผมไม่ ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาแต่งกันยังไง เพื่อนๆก็ ลองเลือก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 ดูแล้วกันนะ นะครับ ผมขออนุญาตผ่านนะ มันก็แค่เลือกแล้วก็กดถูกนะครับ แล้วก็อัตโนมัติ เออ เราอัตโนมัติไปเลย แบบชัดเจนแบบเมื่อกี้ ก็คล้ายๆกับตัวเลือกเมื่อกี้แหละ อันเดียวกันแหละนะครับ ก็ขัดผิว ปาบ อุ้ย หน้าอะไรเบอร์บันนั้นนะครับ ผิวนะครับ แป้งโฉม ว่าจะดึงคอดึงหน้าดึงปากนะครับ เนี่ย เพื่อนๆก็ <laughs> ลองเล่นดูแล้วกัน ดึงหุ่น ลบสิว คอนทัวร์ กระชับรูปทรง ศีรษะ เพิ่มตา ภาพเหมือน เอ ไอ คืออะไรนะครับ ขออนุญาตกดเข้าไปดู อ๋อ แนะนำแอป ขายเก่งนะครับ อ่า ช่างมัน กดมาแก้ไข ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นโหมดเดิม มันจะลิงก์กันนะครับ เหมือนกันแหละ นะครับ มันลิงก์กัน มันลิงก์กัน ไม่ต้องตกใจ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ วิดีโอล่ะ เออ วิดีโอนี่น่าสนใจ วิดีโอลองเลือกโหมดวิดีโอมาสิ เดี๋ยวลองวิดีโอ ปึ๊บ อ๋อ วิดีโอก็ นี่ตัดต่อได้ ผมเคยสอนไปแล้วนะ เนี่ย ก็จะมีการแก้ไข ตัดวิดีโอนะครับ เออ ฟิลเตอร์ อ่ะ เดี๋ยวผมสอนใหม่แล้วกันนะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะ วิดีโอขอติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่ะ ผ่าน ต่อมาต่อภาพก็เป็นแบบเอาภาพมาต่อกันนะครับ ลอง ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยก็จะมีสำเร็จรูป บางอันมีเพลงด้วยนะ อย่างเงี้ย เออ มีรูปแบบเยอะแยะเลยนะครับ ลองเล่นดู อ๋อ เลือก background ได้ด้วย อันนี้เราก็ขยับเองได้ รวมรูปนะครับ อย่างเงี้ย เออ โอ้โห อ๋อ ยาว เป็นแนวยาวไปเลยนะครับ ถ้ารูปเยอะยิ่งยาวนะครับ เออ เท่ดี อย่างเงี้ย อ๋อ แม่แบบก็แข็งๆแบบใส่กรอบไป เอ่อ ฟีกไป โอเค ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ บันทึกแล้วก็แชร์ได้เลยนะครับ หมดยังเนี่ย โอ้โห ยาวมากคลิปนี้ Meitu ไฮไลท์ อะไรอ่ะ กดเข้าไปสิ Animate เปิดเรื่องรูปภาพจากอัลบั้ม ฮะ โอ้ เป็นแบบนี้เอง ฮ่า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 ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพ ยกมือได้ไหมไม่ได้ อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ เออ บันทึกสิ อ่ะ แค่นี้ โอเค จบไปนะครับ ลองเล่นดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ จบแล้ว เย้ แล้วก็ถ่ายรูปก็ไม่มีอะไรก็กดถ่ายรูปแล้วก็กดแต่งรูปก็เข้ามาโหมดแต่งภาพนะครับ เหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เข้ามาตามใน ไอ จี เข้ามาตามใน TikTok เข้ามาตามใน YouTube เข้ามาตามในแฟนเพจด้วยนะครับ ผมมีหลายแพลตฟอร์มนะครับ โอเค ไปแล้วครับ คลิปนี้กราบสวัสดีจ้า บ๊ายบาย